ข้ามน้ำข้ามทะเล พูดจาไร้สาระเนาะ ทุกคนมันคำใหญ่มาก หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาหลีกินดีช่องที่จะชวนทุกคนมาทำอาหารเกาหลีกินเองแบบง่ายๆที่บ้านนะคะ วันนี้จะชวนมากินเมี่ยงหอยเกาหลีค่ะ มันจะเป็นยังไงต้องมาคอยติดตามนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะเป็นหอยทากทะเล ซีสเนลแบบกระป๋องนะคะ แกะมาเรียบร้อยแล้วพร้อมทานแล้วก็มีเครื่องเมี่ยงเรานะคะ จะมีนอกจากหอยก็จะมีปูอัดไควาเระมีแครอทฝอยแตงกวาแล้วก็หอมดองค่ะง่ายๆ เส้นก็จะมีเส้นมาม่าเส้นหมี่แล้วก็เดี๋ยวทานคู่กับกิมจินะคะ มาประกอบร่างกันดีกว่า ก็ตอนนี้นะคะเราจะมาราดซอสกันค่ะกำลังสงสัยว่าตอนกินเนี่ยมันต้องเละเทะแน่ๆเลย เพราะว่ามันไม่เป็นแบบ ผักมันไม่เป็นคำๆอะ ซอสนะคะก็คือใช้ซอสเกาหลีกินดีขวดนี้ค่ะ แล้วฝ้ายก็เติมน้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงนะ เพื่อให้ซอสมันออกเปรี้ยวหวานค่ะ เป็นเมี่ยงที่แบบ สุขภาพดี สีสันสดใส ทำเองชมเองตามสไตล์ อื้อหือ ทำเองก็ดีตรงที่ว่าจะเพิ่มเติมอะไรก็ง่ายนะคะ อยากกินอะไรก็ใส่ไป โรยงาขาวคั่วค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกัน โอป้าทานข้าวกัน
잘 먹겠습니 다.
ชาหมอเกตซุมนิดา <laughs> บอกเลยว่า มันต้องเละแน่ๆ ใช้มือนะคะ ล้างมาแล้วก็ก่อนอื่น กิมจิ กิมจิทำเอง จากซอสทำกิมจิสำเร็จรูปนะคะ อืม เปรี้ยวกำลังดี อืม อร่อย
Mm. No, no.
อร่อยใช่ไหมล่ะ ทุกคนมันคำใหญ่มาก หนึ่ง สอง สาม อืม สามรสมากๆ Sweet, sour, salty, all the flavor.
Mm.
สามรสผักกรอบ กินแล้วสดชื่นค่ะ
Mm.
อร่อย กิมจิเวลาออกมาจากตู้เย็นแล้วกินอ่ะ อร่อย เวลาทำกิมจินะคะ วิธีที่บอกไปอ่ะ ลูกค้าอย่าบีบผักนะคะ เนี่ย อาจจะได้ยินเสียงตอนเคี้ยวนะ อันนี้คือกิมจิที่ทำประมาณน่าจะสองอาทิตย์แล้วนะ มันยังกรุบอยู่เลยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้บีบผักนะคะ ทำผักดองเกาหลีจะไม่เหมือนผักดองไทย Crab meat better.
Put more sauce. Add more sauce.
อืม Okay. This one is super big.
Mm.
อืม อืม ถ้าใครจะทำนะคะ เลือกผักสลัดที่มันเป็นใบๆนะคะ อันนี้พอดีตอนไปอ่ะ ผักสลัดที่ต้องการที่มันเป็นแบบใบเล็กๆอ่ะ มันไม่มี ถ้าผักแบบเนี้ยมันก็ห่อไม่ได้ไง งั้นคุณหมอสาฟิ มานี่มา มาซะดีๆ เป็นรสกลางๆ ก็จะแนะนำว่าใส่พริกป่นของไทยอ่ะคือเผ็ดกว่าพริกเกาหลีนะ ในซอสจะมีพริกเกาหลีอยู่แต่ว่าพริกเกาหลีมันทำให้สีสันสดสีสันมันแดงน่าทานนะคะ แต่มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น Do you want to to make like แบบเดี๋ยวเราเปลี่ยนจากการกินเมี่ยงมาทำเป็นแบบว่า เป็นเหมือนข้าวยำดีกว่า Which noodle you prefer?
Everything.
Everything. เดี๋ยวกินไม่หมดอีก ข้าวยำมั่วที่แท้ทรูกำลังจะเกิดขึ้นนะ I'm not allowed for everything.
Yeah, that's enough.
นี่แหละมันถึงจะอร่อยใส่ลงไปแตงกวา แครอทแตงกวาหั่นแบบสองแบบ หอยจุกจุกหอยกระป๋องที่คุณพ่อคุณแม่ที่นู่นส่งมาให้นะคะ เป็นของมีค่า ของกินที่ส่งมาให้ทุกอย่างคือกินแบบเก็บหอมรอมริบมากเลย ไข่วาเละ และทีเด็ดของเราหอมดอง ราดน้ำหอมดองเพื่อความอร่อยอืม Yeah. Or you use chopstick?
No.
Yeah. หอยดิ้น หอยยังไม่ตายจ้า ข้ามน้ำข้ามทะเล พูดจาไร้สาระเนาะ จริงๆตัวตนจริงๆอะเวลาอยู่กับโอปป้าคือปัญญาอ่อนมากบอกเลย คิดว่าทุกวันนี้ที่ อยู่ด้วยกันได้เนี่ยเพราะความ ก๊กกังและปัญญาอ่อน ทุกวันนี้ยังเล่นแบบว่าวิ่งเตะเตะก้นกระโดดเตะกันอยู่เลย
Mm.
แต่ถ้าตอนแม่เห็นแม่อยู่ก็จะเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ว่า มาลุย
Así.
ถ้าซอสไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมค่ะ
Mm.
อืม ดีงาม หอยเขาจะมีรสชาติ หวาน หนุบ เค็มเล็กน้อยค่ะ มันก็ไม่เชิงหอยดองอ่ะ มันไม่ได้แบบรสชาติจัดขนาดนั้น กิมจิ is about right เนาะ
Mm.
ข้อดีในการทำกิมจิกินเองนะคะ นอกจากจะเรื่องสะอาดแล้วอะที่ฝ้ายมองว่าเป็นข้อดีนะ ก็คือว่า แต่ละคนน่ะมีความรับรู้ความเปรี้ยวไม่เท่ากัน การที่เราไปซื้ออ่ะมันก็ บางคนที่บอกว่าเปรี้ยวไปก็อาจจะเพราะว่า เออนั่นแหละร้านเขาอาจจะมองว่าเปรี้ยวระดับเนี้ยกำลังอร่อย แต่ถ้าเราทำเองเราควบคุมได้ค่ะว่า เฮ้ยเราทดลองกินวันละนิดวันละหน่อยอย่างเงี้ย มันจะมีวันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเปรี้ยวอร่อย เพราะว่าเราชอบเปรี้ยวประมาณนี้ พอมันเก็บไปนานๆมันเริ่มเปรี้ยวเยอะใช่ไหม เราก็ต้องเปลี่ยนจากกินแบบเป็นเครื่องแนม เอาไปผัดกับข้าวให้รสเปรี้ยวมันจางลงนะคะ เหมือนการทดลองอะ ช่วงนี้ที่ยังบินไปเกาหลีไม่ได้นะคะ บ้านโอป้าก็คือจะส่ง อาหารกระป๋องมาให้ เพราะว่าอาหารกระป๋องเกาหลีของที่เนี่ยที่ขายอะดูหลายๆร้านแล้วราคาแพงมาก ก็เข้าใจ ของซื้อของขายของนำเข้านะ สองร้อยอัพอย่างเงี้ย
Should be less than five thousand won. 오천 원.
อืม ก็เลยอาศัยว่าคุณแม่ใจดีนะคะ คุณแม่ก็ส่งมาให้ฟรี เราไม่ได้เสียตังค์ <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยไปตอบแทนคุณแม่ด้วยกัน ทำอาหารไทยอร่อยๆให้ หมดเกลี้ยงค่ะกับเมนูเมี่ยงหอยเกาหลีนะคะ แล้วก็ตบท้ายเป็นเหมือนบะหมี่ยำเนาะ ยังไงใครมีซอสแล้วนะคะ ก็ทำตามได้ค่ะ ตัวเนื้อสัตว์เนี่ยจะใช้อะไรก็ได้ ปูอัดไก่ต้มหมูย่างหมูปิ้งคือ อ่า ประยุกต์ดัดแปลงได้หมดนะคะ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ขอขอบคุณที่ดูคลิปของเราสองคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ร่างกาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you next time
안 녕.
안녕